สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาพามาดู พามาดูตัว R นะครับ ตัว R ตัวนี้ถูกติดตั้งมาแบบนี้ ผมก็สงสัยแหละที่แรก มีไว้ทำไมตัวอื่นไม่เห็นมีเลยตัวนี้มีนะ เนี่ย อยู่นี่นะ ทั้งๆที่ เอ๊ะผมก็ส่องดูนะ เอ๊ะมันก็มีนะตัวนี้เนี่ย เพื่ออะไร ความลับพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับ ทีนี้ผมก็เลยเอามิเตอร์มาวัดดูนะครับ ผมสงสัยนะว่า เอ๊ะ R เขาใส่ไว้เพื่ออะไรยังไง มีความลับอะไรที่เขาโมมาหรือเปล่านะครับ มันก็ไม่ใช่หรอก ตั้งมิเตอร์นะตั้งมิเตอร์ สองร้อย โอห์มนะครับ เพื่อที่จะวัด R หนึ่ง โอห์มนะ ในการที่จะใช้มิเตอร์วัด R หนึ่ง โอห์มเนี่ย เราต้องมาดูก่อนว่ามิเตอร์ที่มันเป็นมิเตอร์ที่มันเป็นตัวเลขแบบนี้เนี่ยค่าความต้านทานในสายนี่มันเท่าไหร่ อ่า นะครับ มันมันมีค่าความต้านทานในสายเนี่ยเพื่อนมัน adjust ไม่ได้เหมือนไอ้ adjust ไม่ได้เหมือนไอ้มิเตอร์เข็มน่ะถ้าเป็นเป็นเหมือนมิเตอร์เข็มมันน่าจะดีนะ ปรับการชดเชยในสายได้อะไรเงี้ยนะแต่ตอนนี้เขาเขาทำไม่ได้นะตอนนี้นะ นะครับ ค่าความต้านทานในสายนี่ ศูนย์จุดห้า โอห์มนะครับ ถ้าเรามาวัดตัวต้านทาน หนึ่ง โอห์ม มันก็จะได้เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ รวมทั้ง ค่าความต้านทานในสายนะครับ เนี่ยบางทีก็ ศูนย์จุดหก ซะด้วยสินะครับ ทีนี้ผมก็วัดดูแหละ เออ ตัวนี้มันเนี่ยนะ ตัวนี้มันเป็น อาร์ หนึ่ง โอห์มนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราจะได้ค่านี้นะเพื่อนๆนะ เห็นไหมฮะ นะครับ ก็คือ หนึ่ง โอห์มที่ตัว R แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ในสายนะครับ เราก็วัดดู นะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ ครับ แล้วทีนี้ R ตัวนี้มันอยู่นี่นะ ผมก็วัดผลรวมเลยนะ นะครับ แล้วทีนี้ เนี่ย ทั้งๆที่มันก็มีอยู่นะเนี่ย เห็นไหมครับ เป็น สิบ วัตต์นะครับ สิบ วัตต์นะ สิบ วัตต์ หนึ่ง โอห์มเนี่ยครับ ผลปรากฏว่าเนี่ย เห็นไหมฮะ R เขามันขาดนะครับ <laughs> R มันขาด พอ R ขาดแล้วก็เลยเอามาต่อไว้ด้านบนเนี่ย เห็นไหม อย่างนี้นะครับ ก็คือการซ่อมแบบนี้ก็คือ เป็นการเอา R เนี่ย เออ มาใส่ข้างบนแบบนี้ก็คือเวลาซ่อมบางทีขี้เกียจรื้อมันออกมานะครับ เพราะว่าการรื้อตัวนี้ออกมาเนี่ยมันจะต้องรื้อมอสเฟต ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ มันถึงจะเห็นตัว R อย่างนี้ได้นะ แล้วทีนี้เนี่ย ผู้ผู้ดำเนินการก่อน เอออย่าเรียกอย่าเรียกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนกเขาเรียกผมอยู่ อ่ะนะครับ ก็คือตัวต้านทานสิบวัตต์นะครับ หนึ่งโอห์มนะตัวที่อยู่ข้างล่างนั่นนะตัวที่อยู่ในแผ่นวงจรนะมัน ขาดนะครับ ก็เลยเอาตัวนี้มาใส่นะครับนะ นะครับ นี่แหละครับคือเหตุผลว่า ทำไมต้องเอาอาร์มไว้ตรงนี้ นะครับตัวนี้ขาดนะครับเป็นตัวต้านทานสิบโอห์มหนึ่งวัตต์นะครับ ตัวนี้ นะครับนะ ก็คือ เอาตัวต้านทานเอามาไว้ข้างบนก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอามาติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับแบบที่เขาออกแบบมาเนี่ย ซิงค์ระบายความร้อนเนี่ย จะช่วยระบายความร้อนด้วยนะครับเพราะตรงนี้เขาจะติดกับซิงค์ระบายความร้อนด้วยนะครับ อ่า นะครับ นี่ก็คือเหตุผลว่า เอาอาหารมาติดไว้ทำไมคิดว่าจะเป็นการแต่งนะ ไม่ใช่นะครับเป็นการซ่อมนะครับ เป็นการซ่อมนะ อ่า เอา R ตัวที่ เขาเสียนี่ออกแล้วก็เอา R ตัวอยู่ข้างบนนี้ลงมา ขาไม่ถึงซะด้วยนะก็เลยต่อนะครับ ใช้ขาต่อเอาขาของตัวต้านทานตัวอื่นนะมาต่อเอาบัดกรีได้นะครับตัวนี้ ทีนี้นะครับ ตัวต้านทานเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีทิศทางนะเพื่อนๆจะใส่ยังไงก็ได้นะครับตรงไหนก็ได้แหละนะครับ กรณีที่เพื่อนกำลังศึกษาหาความรู้ใหม่นะครับ แต่ว่า ก็พยายามใส่ให้มันไปตัวอักษรไปทางเดียวกันเพื่อให้เกิดการอ่านง่ายแหละนะครับนะ ก็มีแค่นั้น นะครับอย่างเห็นไหมนะครับ จริงๆแล้วก็ใส่ได้นะ นะครับเห็นไหมครับ แต่ว่าที่ใส่ ในทิศทางเดียวกันเนี่ยก็เพื่อให้เกิดการอ่านง่าย จะเกิดการอ่านง่ายนะครับ เกินสังเกตนะ เห็นไหมครับ อย่างเช่นตัวต้านทานตัวเล็กนี่นะครับเห็นไหม หนึ่งจุดห้า เค นะครับ ถ้าอยู่ในทิศทางเดียวกันเวลาเรามองดูเนี่ยเวลาเราซ่อมมันจะง่าย นะครับนะ ถ้าเกิดว่า ไปอยู่คนละทิศทางแล้วเนี่ยโอ้โหลำบากเหมือนกันนะ อย่าง C อย่าง C เป็นไงบ้าง C C ตัวนี้ก็ไม่มีทิศทางนะครับนะไม่มีทิศทางไม่มีขั้วนะครับ จะใส่ยังไงก็ได้นะ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่า ตัวอักษรตัวหนังสือไปทางเดียวกันแบบนี้นะครับ มันก็จะเกิดการอ่านง่าย แล้วคนที่มาซ่อมก็โอ้สบายเลยอ่านง่าย มองเห็นเป็นศิลปะนะครับ แล้วก็ความใส่ใจของผู้ประกอบนะครับ ผู้ประกอบนี่โดยคนนะครับเนี่ย ถือว่าคนที่ประกอบนี่มีศิลปะในการประกอบนะครับ จริงๆแล้วมันใส่ทิศทางใดก็ได้เนี่ย ไม่ไม่ได้บังคับทิศทางเนี่ย จะเสียบลงไปยังไงก็ได้ใช่ไหมล่ะ แต่เนี่ยตั้งใจนะครับ เห็นไหมครับ สุดยอดมากเลย ขนาดอุปกรณ์การใส่ยังตั้งใจขนาดนี้แล้วตัวอื่นมันจะขนาดไหนเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูสินะครับ อ่ะช่างวิทย์เลิงนกทาก็เล่าสู่เพื่อนฟังนะครับ คิดว่ามันจะเป็นการโมนะ จริงๆไม่ได้โมนะครับ เป็นการซ่อมแซมนะครับ ตรงนี้มันจะไปรอดไหมเนี่ยเห็นหน้าแตกอยู่ น่าจะรอดอยู่เนาะ <laughs> อ่ะนะครับ เครื่องนี้ผลิตมาตั้งแต่ปี ตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคม สี่สามนะครับ โอ้โห นานมากนะครับ อ่ะ คลิปวิดีโอจบนะครับ จากไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาถ้ามีอะไรก็จะมาเล่าสู่ฟังนะครับนะ สวัสดีครับ